สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปแล้ว ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกนะครับ โปรโมชั่นเน็ตฟรีนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด 8 ตัว 8 รหัสนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ เพื่อนๆก็ไปกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน550 ดอกจัน3352 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 100 เมกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน550 ดอกจัน3352 ตัวที่ 2 ดอกจัน878 ดอกจัน330 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน878 ดอกจัน330 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน550 ดอกจัน99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2 จิกใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน550 ดอกจัน99 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน818 ดอกจัน55 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1 จิกใช้งานได้ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 1 วัน ดอกจัน878 ดอกจัน55 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน550 ดอกจัน339 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน550 ดอกจัน339 สี่เหลี่ยม ตัวที่ 6 นะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน87 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1 จิกใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน935 ดอกจัน87 สี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับ ตัวที่ 7 นะครับ ดอกจัน445 ดอกจัน80 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน5 จิกใช้งานได้ 5 วัน ดอกจัน445 ดอกจัน80 สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ 8 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจาน 777 ดอกจาน 7858 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกใช้งานได้ 1 วัน ดอกจัน 777 ดอกจัน 7858 สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่ารหัสฟรีของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมด 8 ตัว 8 รหัสนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัครได้นะครับ ผมก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Chatchawan Style เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่จากช่อง Chatchawan Style เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ